ประตูไดไฮโดรของแม็กคลาเลนเปิดไม่ได้ระบบไฟฟ้าขัดข้องไม่ต้องกังวลวันนี้เรามีคำตอบแม็กคลาเลนเอ็กแลนซ์ไลฟ์เซฟ e ีหนึ่งการเปิดประตูฉุกเฉินเมื่อต้องการเปิดแมนนวลดอลลีลิสอันดับแรกให้มองหาสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบริเวณภายในห้องโดยสารจะมีทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร สำหรับรุ่นอะทูล่าจะอยู่ใกล้กับที่พักแขนส่วนแมคควาเลนรุ่นอื่นๆจะอยู่บริเวณข้างพนักพิงเบาวิธีการใช้งานเพียงปลดสายคาดออกหลังจากนั้นใช้มือซ้ายจับสายเคเบิลแล้วดึงเข้าหาตัวจนได้ยินเสียงกลไกลปลดล็อกแล้วใช้แรงจากมือหรือข้อศอกข้างขวาผลักประตูขึ้นเพียงเท่านี้ประตูก็เปิดออกสำหรับแมคควาเลนรุ่นสไปเดอร์หรือรุ่นที่กระจกเป็นแบบไร้ขอบ เมื่อดึงแมนนวลดอลลิลิสกระจกจะลดระดับลงเล็กน้อยให้รอจนกว่ากระจกหยุดเลื่อนลงหลังจากนั้นใช้แรงมือหรือข้อศอกขวาผลักประตูขึ้นเพราะความปลอดภัยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นมาตรฐานที่อยู่ใน DNA ของเราเรารู้ไว้อุ่นใจกว่าเพราะแมคคลาเล่นทุกคันมีระบบความปลอดภัยซ่อนอยู่เสมอ